HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดยธีรวดียิ่งมี และณัฐนรีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรามีมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังในทุกๆสัปดาห์ค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนารีสุขดีค่ะ
เราสองคนนะคะ รับหน้าที่นะคะในการมาเล่าข่าวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ทั้งทริปทั้งเทรนรวมถึงกิจกรรมสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าปลายเดือนสิงหาคมแล้วพี่แมว
ไวมาก
แทบขาดใจไหมคะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้
ก็พอสมควรเหมือนกันเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าปีนี้ผ่านไปไวมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นพี่ก็มีความรู้สึกว่าปีนี้ไวทีเดียวนะคะ มีความรู้สึกว่า เพิ่งจะมกราปีใหม่ไปแมปๆแล้วก็มาสงกรานต์
ค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงสักประมาณต้นเดือน เดือนที่แล้วกับต้นเดือนนี้ก็มีหยุดลองวีคเอนด์กันยาวๆ
ยาวๆนะคะ
ค่ะ
สิงหาคมก็มีวีคเอนด์ยาวๆเหมือนกันนะคะเดี๋ยวกันยาก็น่าจะไม่มีเลยนะคะพี่แมว
ไม่มีแล้วค่ะ แต่ว่า
ไม่มีชดเชย
ใช่ค่ะ แต่ว่ากันยาอาจจะเป็นการสิ้นสุดการทำงานของหลายๆคนเนาะใช่ค่ะแล้วก็เกษียณอายุใช่ค่ะ
ปีงบประมาณแล้วก็เกษียณอายุราชการ นะคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมสุขภาพวันนี้พี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
มีกิจกรรมดีๆนำมาฝากกันค่ะ จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็จะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็เป็นการเสวนาด้านความ เสวนาความรู้ด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งงานนี้ฟรีตลอดทั้งงานเลยค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ คุณผู้ฟัง 22-24 สิงหาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา 11 น.จนถึงเวลา 19 น.ค่ะ ที่ชั้น 2 ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค แล้วก็สเปลนะคะ โดยวันนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครว่างนะคะ ก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ ตั้งแต่บ่าย 2 เลยค่ะ ก็คือจะมีเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการของผู้สูงอายุว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับสวัสดิการอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นใครไม่ว่างช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงเย็นได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นค่ะ 18 น.จนถึงเวลา 19 น.นะคะ จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ โดยทีมนักโภชนาการของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ส่วนวันเสาร์วันศุกร์ถ้าเกิดใครไม่ว่างวันเสาร์ก็ยังมีกิจกรรมดีๆค่ะ เวลา 14 น.จนถึงเวลา 15 น.สมองเสื่อมป้องกันได้ถ้าใส่ใจ อันนี้ก็เป็นหัวข้อเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใครที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีความรู้สึกว่าคนใกล้ตัวหรือตัวเราเองเนี่ยจะเป็นสโตรกนะคะ ก็เข้าไปฟังเสวนาความรู้เรื่องนี้ได้นะคะ ในเวลา 18 น.จนถึงเวลา 19 น.ค่ะ วันสุดท้ายค่ะ วันที่ 24 สิงหาคมนะคะ 14 น.จนถึงเวลา 15 น.ค่ะ วัยทองใกล้แล้วไงนะคะ ประมาณว่าถ้าเป็นวัยทองแล้วว่าก็จะได้แคร์อะไรนะคะ ใครที่ใกล้เข้าสู่วัยทองหรือว่าตอนนี้เข้าสู่วัยทองหรือว่าจะหาความรู้นะคะ เพื่อ มีบุคคลในครอบครัวเข้าสู่วัยทองเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปหาความรู้ในตรงนี้ได้นะคะ 17 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
ค่ะ
ฟิตให้ไวค่ะหยุดไวให้ทันนะคะก็เป็นงานส่งเสริมสุขภาพนี่แหละค่ะมีกิจกรรมดีๆมากมายเลยค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ขอวงเล็บอย่างค่ะวันเสาร์ที่ 23 นะคะก็จะพบกับนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนะคะคุณอุมาพรบัวพึ่งก็จะมาขับกล่อมเพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันนะคะโดยงานนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ 22 สิงหาคมจนถึง 24 สิงหาคมค่ะตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 19 นาฬิกาบริเวณชั้น 2 ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลค่ะ
ค่ะ มาถึงเทรนด์สุขภาพบ้างดิฉันมีอัปเดตจากต่างประเทศเลยเหมือนกันนะคะ เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเกรนาดา เกรนาดานะคะ คุณผู้ฟังไม่ใช่แคนาดานะคะ เขาได้แบ่งปันมุมมองสำคัญด้านการสื่อสารกับผู้ป่วย เพื่อเป็นประโยชน์แก่แพทย์รุ่นใหม่นะคะ เขาบอกว่าการสื่อสารกับผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยช่วยให้แพทย์สร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้ป่วย แล้วก็ส่งผลลัพธ์ด้านสุขภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ คือเราต้องตระหนักถึงความสำคัญของทักษะระหว่างบุคคล นะคะ ในการเป็นแพทย์ที่ประสบความสำเร็จ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะคะ ของประเทศเกรนาดา ของหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ เขาได้แบ่งปันเคล็ดลับนี้นะคะ ให้กับนักศึกษาแพทย์ไทยนะคะ จากการพบผู้ป่วยครั้งแรกเนี่ย เขาบอกว่ามันมักจะเป็นจุดเริ่มต้นที่กำหนดรูปแบบของความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ ท่าทางเล็กน้อยของแพทย์ของนักศึกษาแพทย์นะคะ สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก เมื่อพบผู้ป่วยครั้งแรกเนี่ย ควรที่จะพูดชื่อแล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ซึ่ง หากไม่แน่ใจในการออกเสียง ควรถามตรงๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมทักทายญาติหรือเพื่อนที่มากับผู้ป่วยด้วยนะคะ อย่ามองข้ามคนอื่นในห้องนอกจากผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เสริมอาจจะต้องรับรู้ถึงญาติ บางทีอาจจะต้องมีการจับมือ หรือว่าปฏิสัมพันธ์กับเด็กเล็กๆ อาจจะแตะมือก็ได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นเวลาที่จำกัดในทุกสภาพแวดล้อมทางการแพทย์เนี่ย แต่ผู้ป่วยไม่ควรรู้สึกว่ากำลังถูกเร่งรัด วิธีง่ายๆที่แสดงถึงความใส่ใจก็คือการนั่งลงขณะพูดคุยกับผู้ป่วย การยืนคือการยืนของแพทย์เนี่ยอาจจะทำให้ดูเหมือนว่าเร่งรีบนะคะในการอธิบาย แม้คุณจะมีเวลาจำกัด แต่ผู้ป่วยไม่ควรรู้สึกแบบนั้น บทสนทนาสั้นๆในระดับสายตาเดียวกันค่ะ สามารถสร้างความประทับใจได้มาก นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำที่ให้ความพยายามนะคะ ในการหาเรื่องที่จะเชื่อมโยง คือก็หาเรื่องพูดคุยกับผู้ป่วยได้ อย่ากลัวที่จะเริ่มบทสนทนาเล็กๆกับผู้ป่วยที่เขาเครียดและค่อนข้างเข้าถึงได้ยากค่ะ ลองถามถึง ครอบครัว งาน หรือกิจกรรมที่ผู้ป่วยเขาสนใจค่ะ การสื่อสารกับผู้ป่วยไม่ได้หมายถึงแค่การพูดเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารวมถึงการฟังอย่างตั้งใจด้วย การฟังอย่างกระตือรือร้น เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยแสดงความกังวลออกมาค่ะ แล้วก็ช่วยให้แพทย์เนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แม้ว่าการใช้คอมพิวเตอร์หรือการจดบันทึกระหว่างการตรวจเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไม่ควรลดความสำคัญของการสบสายตาค่ะ อย่าหลบอยู่แต่หน้าจอนะคะ คือหากต้องพิมพ์ขณะตรวจควรจัดวางคอมพิวเตอร์ให้สามารถหันหน้าเข้าหาผู้ป่วยได้ค่ะ สิ่งนี้แสดงถึงความเคารพและก็ช่วยสร้างความไว้วางใจให้กับผู้ป่วยนะคะ ท่าทางและน้ำเสียงของแพทย์เนี่ยสามารถส่งเสริมหรือบั่นทอนความเชื่อมั่นของตัวผู้ป่วยได้ มองตาผู้ป่วยเมื่อต้องพูดถึงเรื่องสำคัญนะคะ ควรใส่ใจภาษากายแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้ผู้ป่วยสงสัยในความมั่นใจหรือความจริงใจของคุณค่ะ ถ้ารู้สึกว่าผู้ป่วยมีเรื่องไม่สบายใจ ควรสังเกตสีหน้าอารมณ์และพูดคุยถึงปัญหานั้นก่อน ที่จะกระทบต่อการซักประวัติการตรวจร่างกายนะคะ ก็คืออาจจะเปิดด้วยความแบบ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ สังเกตสีหน้าอารมณ์ก่อนจะพูดถึง เกี่ยวกับอาการหรือประวัติของผู้ป่วยนะคะ ในช่วงเวลาที่สนทนาเรื่องยากๆเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะรู้สึกตกใจสับสนหรือว่าเสียใจค่ะ แพทย์ที่มีทักษะในการสื่อสารที่ดีเนี่ยไม่เพียงแต่เข้าใจสิ่งที่ผู้ป่วยรู้สึก แต่อาจจะแสดงออกว่าสามารถรับรู้และเคารพความรู้สึกนั้นด้วยนะคะ หากผู้ป่วยร้องไห้ หรือว่ามีอารมณ์รุนแรงเนี่ย อย่าทิ้งผู้ป่วยไว้คนเดียวนะคะ คือในพื้นที่ของการประมวลอารมณ์ และการแสดงออกว่าคุณเข้าใจ แล้วก็เห็นอกเห็นใจ ผู้ป่วยมันมีความหมายมากกว่าที่คุณหมอหลายๆท่านคิดนะคะ การสื่อสารที่ดีกับผู้ป่วยไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทค่ะ แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ป่วยโดยตรงนะคะ ก็จริงๆนักศึกษาเขาเรียกอะไรอะนักศึกษาแพทย์ หรือว่าแพทย์ทั่วไปนี่แหละ บางทีอาจจะ ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้เยอะนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์และประสบการณ์ที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จในสายอาชีพเฉพาะแพทย์เนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งมันกระทบกับผู้ป่วยโดยตรงอะค่ะพี่แมว
ก็บางทีนี้มันก็ต้องอาศัยหลักจิตวิทยาเข้าช่วยด้วยนะคะบางทีบางคนน้องๆที่เป็นแพทย์จบใหม่นะบางทีก็อาจจะขาดตรงนี้แล้วก็บางทีก็เหมือนจะแบบ <tsk> คือยังเกร็งอยู่ไหมยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองวินิจฉัยไปจะถูกหรือจะไม่ถูกมันก็เลยจะอิงในส่วนของวิชาการมากจนเกินไปจนบางทีเนี่ยอย่างที่คุณทีบอกก็คือว่า ไม่มองสายตาผู้ป่วยหรือว่ามีความเกร็งผู้อาจจะไม่ได้สังเกตพฤติกรรมของผู้ป่วยบางทีมันก็จะส่งผลให้กับ อย่างนึกถึงใจเขาใจเราอะถ้าเกิดเราไปหาหมอหมอไม่มองหน้าเราเลยอะเอ๊ะคือยังไงนะอะไรอย่างงี้นะคะบางทีเราก็ มันก็อาจจะทำลายความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นให้กับในตัวคุณหมอไปนะบางทีในการวินิจฉัยโรคอะค่ะ
คือแต่ในมุมของผู้ป่วยบ้างเนาะถ้าเราเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
ค่ะ
บางทีเคสก็เยอะคุณหมอมาอันนี้ก็ต้องไปเตียงนั่นก็ต้องลาวอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็อยากให้คุณหมอไม่ได้ลืมเรื่องของมนุษยสัมพันธ์
อืม
ในมุมของผู้ป่วยก็อยากให้เข้าใจ
คุณหมอ
คุณหมอด้วยนะคะ
คนละครึ่งค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวในช่วงแรกค่ะที่เรามาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังกันเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะทริปสุขภาพดีๆเรามีมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะพี่แมวมีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
จะถือว่าเป็นทริปก็ได้ไม่เป็นทริปก็ได้นะคะเพราะว่าเอามาทำความเข้าใจกันอีกสักครั้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคกรดไหลย้อนนะคะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านในตัวรวมถึงตัวดิฉันเองเนี่ยก็ผ่านณจุดนี้มาแล้วนะคะเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันทรมานนะและมันทำให้เราเนี่ยคิดไปได้มากมายใหญ่โตนะคะว่าเอ๊ะเราเป็นโรคหัวใจไหมเราเป็น โรคที่แบบเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะมันก็ทำให้เกิดภาวะความเครียดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองมาดูกันค่ะว่าโรคกรดไหลย้อนเนี่ยตอนนี้เป็นโรคที่ใกล้ตัวแล้วก็ไม่ควรมองข้ามแล้วเราจะมีวิธีการสังเกตหรือว่าดูแลตัวเองได้อย่างไรบ้างนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะคุณผู้ฟังว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันคือภาวะที่น้ำย่อยออกมาจากกระเพาะอาหารแล้วไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารจึงทำให้มีอาการเนี่ย แสบร้อนกลางอกนะคะที่เราจะได้ยินวลีนี้เป็นประจำนะคะซึ่งถือว่าเป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์นะคะนอกจากมีการอาการแสบร้อนกลางทรวงอกแล้วเนี่ยยังมีอาการเรอเหม็นเปรี้ยวนะคะมีรสขมในปากบางทีก็มีอาการเจ็บหน้าอกอย่างที่ดิฉันบอกนะคะพอเจ็บหน้าอกเอาและตายแล้วฉันเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะคะก็มีอาการเจ็บหน้าอกด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีอาการไอเรื้อรังเสียงแหบกลืนแล้วมีความรู้สึกว่าติดคอนะคะ มีกลิ่นปากฟันผุหรือว่ามีอาการคล้ายๆกับจะเป็นโรคหืดนะคะอันนี้คือ ภาวะที่เราสังเกตได้จากการว่าอาจจะเป็นกรดไหลย้อนนะคะทีนี้สาเหตุหลักๆของโรคกรดไหลย้อนมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือหูรูดของหลอดอาหารเนี่ยเขาทำงานผิดปกติ หรือว่ากระเพาะอาหารเนี่ยบีบตัวช้าหรือมีกรดค้างอยู่ก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของ เกิดโรคกรดไหลย้อนได้ ทีนี้พฤติกรรมล่ะพฤติกรรมเสี่ยงนี่มีอะไรบ้าง คุณผู้ฟังหลายๆท่านคงจะทำกันอยู่นะดิฉันว่ารวมถึงตัวดิฉันในบางทีด้วยนั่นก็คือเมื่อกินอิ่มแล้วเนี่ย เอนตัวล้มนอนเอนตัวแล้วก็ล้มตัวลงนอนทันทีอันนี้ก็จะทำให้เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนได้นะคะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชากาแฟน้ำอัดลมต่างๆอันนี้ก็เป็นภาวะที่สุ่มเสี่ยงนะคะหรือว่าใครที่ มีความเครียดไม่ว่าจะเครียดในเรื่องของการทำงาน หรือที่ตัวมีน้ำหนักมากจนเกินไป หรือคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่สูบบุหรี่ก็อยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อนได้เช่นเดียวกัน ทีนี้มาถึงวิธีที่จะป้องกันโรคกรดไหลย้อน มันมีวิธีป้องกันอยู่นะคะคุณผู้ฟังฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าวิธีป้องกันเนี่ยเป็นวิธีง่ายๆค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ย บางคนก็บอกมันทำยากด้วยพฤติกรรมด้วยไลฟ์สไตล์เรื่องบริบทของการทำงานของเราเนี่ยบางทีมันก็ทำให้มองข้ามในส่วนที่เราป้องกันไปนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดกรดไหลย้อน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีรสเปรี้ยวจัด เผ็ดจัด เค็มจัด หรือ บางคนเนี่ยจะต้องทานข้าวไปด้วยแล้วก็ดื่มน้ำอัดลมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะที่อาจจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด หรือคาเฟอีน แอลกอฮอล์ น้ำอัดลมเนี่ย ถ้าเลี่ยงได้เราควรเลี่ยงนะคะ แล้วก็การรับประทานในแต่ละมื้อค่ะ คุณผู้ฟัง ให้รับประทานเป็นมื้อเล็กๆ แต่ว่าเพิ่มจำนวนครั้งให้มากขึ้น โดยที่ในแต่ละครั้งเนี่ยไม่รับประทานให้อิ่มจนเกินไป บางคนก็บอกว่า มันไม่ได้นะ ด้วยการทำงานมันจะทานแบบเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มาทานบ่อยๆ มันก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเราทานเนี่ย ถ้าเป็นตัวดิฉันเองเนี่ย
อืม
มันจะมีอยู่นิดนึง
ค่ะ
คือประมาณว่า หิวนะ กินนะ แต่ว่าต้องเผื่อท้องไว้สำหรับเอาน้ำลงไปอีกหน่อยนึงอะ
ยังไม่อิ่มทีเดียว
คือใช่ค่ะ พอเวลาทานข้าวไปปุ๊บ แล้วพอดื่มน้ำลงไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มความอิ่มให้เราในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราทานข้าวหรือทานมื้อหนักๆเนี่ย
ค่ะ
เต็มที่แล้ว แล้วพอเราดื่มน้ำลงไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการแน่น เพราะอันเนี้ยเจอกับตัวเองมาแล้วนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ทานแต่พอดีนะคะคุณผู้ฟังก็เผื่อในการดื่มน้ำด้วยนะคะ หรือถ้าจะให้ดีนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดก็ได้นะคะ ก็คือให้ลองรับประทานเป็นมื้อเล็กๆแต่บ่อยครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยไม่กินให้อิ่มจนเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะวิธีป้องกันก็คืออย่านอนทันทีหลังอาหาร อย่างน้อยค่ะคุณผู้ฟังสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วค่อยนอนนะคะ คือนอนแบบนอนจริงจังอะ บางคนก็แบบเข้านอน 4 ทุ่มนะ แต่ 3 ทุ่มยังกินข้าวไข่เจียวอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะมันจะอยู่ในช่วงที่ยังไม่ถึง 3-4 ชั่วโมงนะคะ หนุนหัวเตียงให้สูงเวลานอนหรือไม่ก็หนุนหมอนให้สูงนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนเป็นระนาบเดียวกันนะคะ บางทีเนี่ยไอ้ตัวน้ำย่อยนี่แหละค่ะ เขาก็จะย้อนขึ้นมาบริเวณกลางทรวงอก ก็จะทำให้มีอาการปวดแสบปวดร้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะป้องกันได้นั่นก็คือการควบคุมน้ำหนัก แล้วก็จัดการกับความเครียด ข้อนี้บางคนก็บอกว่ายากทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นการคุมน้ำหนัก หรือว่าการจัดการกับความเครียด แต่ว่า ถ้าเราเป็นมีภาวะสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นกรดไหลย้อนแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำข้อนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าบางทีการควบคุมน้ำหนักเนี่ยมันก็ มีส่วนที่ทำให้อาการโรคกรดไหลย้อนเนี่ยของเราได้ด้วยนะบางคนมีน้ำหนักมากจนเกินไปเราก็จะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่เราแน่นหายใจไม่ออกหรือเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย <chuckles> มันเกิดจากการเรากินเยอะจนเกินไปหรือว่าเกิดจากน้ำหนักที่เรามากขึ้นนะคะหรือว่าบางทีความเครียดมันก็มีหลายอย่างนะความเครียดการจัดการเนี่ยบางคนก็บอกยิ่งเครียดยิ่งกินนะ
ค่ะ อืม
บางคนก็บอกเครียดแล้วกินไม่ลงนะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการความเครียดให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ได้แล้วเนี่ยนั่นแหละค่ะกรดไหลย้อนเขาจะถามหาคุณผู้ฟังนั่นเองค่ะ
ก็เป็นแล้วค่อนข้างทรมานเนาะ
โอ้ยสุดๆเลยค่ะ
เป็นแล้วเหมือนกันค่ะแล้วมันก็ไม่สามารถหายขาดได้นะคะคุณผู้ฟัง
เป็นได้ใช่
มันได้แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็กลับมาเป็นได้ตลอด
พี่เคยเป็นชนิดที่ว่าต้องโทรหาเพื่อนแบบเฮ้ยฉันอยู่บ้านคนเดียวนะถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไปอะไรอย่างงี้ขนาดนั้นเลยนะเพราะมันแน่นแล้วมันหายใจไม่ออกมันเหมือนคนจะเป็น
มันแสบคอด้วยค่ะ
มันจะเป็นลมแล้วมันเหมือนกับแบบ หน้าตามันไม่ได้อะมันตายแน่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ <chuckles> ทีนี้ต่อไปค่ะต้องปรับพฤติกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเองนะคะหรือว่าการรับประทานอาหารนี่แหละค่ะเราก็ต้องปรับพฤติกรรมนะคะใครที่ไม่ทานข้าวเช้าก็อาจจะต้องทานข้าวเช้าหรือว่าใครทานมื้อดึกมื้อเย็นสักประมาณ 2-3 ทุ่มอันนี้ก็ต้องปรับพฤติกรรมนะคะแล้วก็รับประทานยาลดกรดค่ะอันนี้นี่ก็ช่วยได้นะแต่ว่า ก็ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดในบางรายที่มีอาการรุนแรงเนี่ยก็อาจจะใช้การเป็นเทคนิคของคุณหมอนะคะก็คือใช้เทคนิคการเย็บหูรูดหลอดอาหารโดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะหรือว่าการ ไม่ต้องผ่าตัดเหมือนแบบดั้งเดิมนะคะแต่ว่าอาการแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองถึงขั้นสุดแล้วแต่มันยังไม่ดีขึ้นก็คงต้องพบคุณหมอและเมื่อพบคุณหมอแล้วถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นไม่ว่าจะปรับพฤติกรรมก็แล้วทานยาลดกรดก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยก็อาจจะถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปการใช้วิธีการเย็บหูรูดในหลอดอาหารนั่นเองค่ะก็ อย่าให้ไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะทีนี้โรคกรดไหลย้อนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นหลอดอาหารอักเสบเป็นแผล อันนี้ก็เกิดเป็นภาวะแทรกซ้อนได้นะคะหรือว่ามีอาการเจ็บหน้าอกกลืนลำบากก็ต้องสังเกตอาการด้วยนะคะว่านี่คือภาวะแทรกซ้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงของเซลล์หลอดอาหารซึ่งอาจจะพัฒนาไปสู่มะเร็งหลอดอาหารได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ถ้าเกิดใครเป็นแล้วหรือใครยังไม่เป็นแล้วมีภาวะแทรกซ้อนแบบนี้นี่อาจจะต้องรีบพบคุณหมอโดยทันทีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกิดจากภาวะกรดไหลย้อนจริงๆอย่างเดียวหรือว่ามีภาวะอย่างอื่นเนี่ยร่วมอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่น่าไว้วางใจสังเกตตัวเองค่ะจะได้ไม่เป็นโรคกรดไหลย้อนซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ฮอตฮิตแล้วก็เป็นกัน ง่ายๆมากๆเลยค่ะจะบอกว่าหนุ่มสาวก็ไม่หนุ่มสาวนะลูกเล็กเด็กแดงเด็กประถมเด็กมัธยมบางทีก็เป็นนะในเรื่องของพฤติกรรมการกินนี่แหละค่ะฝากเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือกรดไหลย้อนมันมักจะไม่ได้มาเป็นโรคเดียวนะคะ คืออันดับแรกอาจจะเป็นกระเพาะอาหารด้วย พอเป็นทั้งทีนะคะ โรคลำไส้ด้วยนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อนด้วยนะคะ คราวนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กสมัยนี้ด้วย กินเร็วกินฟาสต์ฟู้ดเนาะแล้วก็ถ้าชีวิตในการไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็คือกินไปทำไปกินไปแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ๆๆอันนี้ตอนนี้เป็นอยู่
ก็สังคมเร่งรีบนะคะก็อาจจะต้องใส่ใจกับเรื่องนี้มากขึ้นนะคะเอามาถึงของดิฉันเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
อากาศช่วงนี้เนาะก็ฝนตกบ้างร้อนบ้างนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างภูมิแพ้ นะคะแล้วก็ไซนัสเนี่ยดิฉันก็จะมาบอกว่า2อาการนี้มันแตกต่างกันยังไงความภาคภูมิใจของดิฉันก็คือดิฉันเป็นทั้ง2โรคนี้ก่อนหน้านี้นะคะคือถ้าเราเป็นภูมิแพ้เนี่ยแล้วเป็นไซนัส มากกว่าปีละ 1-2 ครั้งนะคะส่วนใหญ่จะต้อง ตัดทอนซิลอักเสบตัวที่เป็นกระตุ้นไซนัสออกนะคะผ่าตัดออกนะคะ คือหลายๆคนก็สงสัยเป็นภูมิแพ้ด้วยเป็นไซนัสด้วยมันต่างกันยังไงคะแล้วอาการแบบไหนถึงต้องล้างจมูกนะคะ วันนี้ดิฉันมีคำตอบนะคะคือภูมิแพ้เนี่ยมันคือภาวะที่ร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารก่อภูมิแพ้เช่นอะไรบ้างก็พวกฝุ่นไรฝุ่นอากาศเกสรดอกไม้ขนสัตว์หรืออื่นๆใดๆ นะคะที่มันมากระตุ้นก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ฟังจะแพ้อะไรนะคะ มันส่งผล ทำให้เกิดอาการทางระบบทางเดินหายใจค่ะอาการที่จะเจอบ่อยๆก็คือจามบ่อยๆคันจมูกคันตาน้ำมูกใสๆไหลนะคะ คัดจมูกบางคนอาจจะมีอาการหรือว่าหายใจไม่สะดวกนะคะไซนัสอักเสบคือภาวะที่เยื่อบุเกิดการอักเสบค่ะซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อรานะคะหรือเป็นผลมาจากภูมิแพ้ที่มันรุนแรงมาก ทำให้เกิดการคั่งของน้ำมูกในโพรงไซนัสนะคะคือถ้าเป็นไซนัสเนี่ยอาการมันจะปวดหน่วงบริเวณใบหน้าหน้าผากโหนกแก้มหัวตาหรือว่าท้ายทอยเป็นไงคะเป็นไปตั้งแต่หน้ายันท้ายทอยเนาะ น้ำมูกมันจะข้นเขียวหรือเหลืองแล้วก็มีกลิ่นนะคะคัดจมูกแน่นจมูกหายใจยากหายใจลำบากเสมหะไหลลงคอไอเรื้อรังนะคะบางครั้งอาจจะมีไข้เจ็บคอแล้วก็มีกลิ่นปากร่วมด้วยนะคะ ต้องล้างจมูกไหมการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือปราศจากเชื้อเนี่ยด้วยวิธีที่ถูกต้องสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้และไซนัสอักเสบเนี่ย คือแยกก่อนสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะช่วยล้างสารก่อภูมิแพ้ฝุ่นละอองหรือว่าสิ่งระคายเคืองออกจากโพรงจมูก ลดอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลและช่วยให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะสำหรับไซนัสอักเสบเนี่ยช่วยชะล้างน้ำมูกข้นเหนียวสิ่งคัดหลั่งแล้วก็บางคนเขาเป็นหนองนะคะเพราะว่ามันคั่งอยู่ในโพรงจมูกนะคะทำให้โพรงจมูกโล่งขึ้น ลดการอักเสบแล้วก็ช่วยให้โพรงจมูกเนี่ยระบายอากาศได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการล้างจมูกอย่างสม่ำเสมอเนี่ยช่วยบรรเทาอาการและป้องกันการกำเริบของโรคทั้งสองโรคได้ดีนะคะ แล้วก็กำลังจะบอกว่าส่วนใหญ่ ดิฉันเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็แชร์ละกันถ้าคุมภูมิแพ้ไม่ได้ คุมภูมิแพ้ไม่ได้เป็นไซนัสอักเสบแน่นอน ภูมิแพ้อาจจะเป็นถ้าคุมได้นะคะก็มีระยะของมันสักพักก็หาย แต่ถ้าเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยถ้าป่วยนี่คือเดือนกว่าจะหายนะคะ ก็ ล้างจมูกช่วยได้ตั้งแต่เป็นไซนัสอักเสบนะคะ วิธีล้างก็อาจจะทรมานนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเด็กเล็กๆที่เขาถูกล้างจมูกด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองหนักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยากแบบว่าคุมภูมิแพ้ไม่ได้ สิ่งที่ช่วยให้ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายพี่แมว
อืม
รักษาได้ทุกโรค
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราหลับสบายขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ก็เป็นทริปดีๆที่เราสองคนมีมาฝากกันเหมือนเช่นเคยค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ